ถึงงานแล้วนะคะ คุณต้นก็มาแล้ว
ครับ
อ่า คุณต้นมาแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันนะครับ
ไม่ได้เจอกันนะคะ อันนี้อันนั้นเจ้าภาพ ถ้าคุณต้นเขาให้อันนี้ไว้ทาเรานึกว่าจะทาหน้าได้ทาไม่ได้นะ ให้ทามือทาเท้าอะไรเงี้ย
ซินเซมีขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ในใจก็ได้
นั่งไหนมีที่นั่งไหม
รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่งวดนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้อย
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวผมรอน้องเอมาตรงนี้
อ๋ออาหารอร่อยมากเจ้าภาพใจดี
อ๋อ แล้วมีที่นั่งไหมเนี่ยเหรอ
ไปนั่งกินได้เลยนะเจ้าภาพใจดีมาก
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ สวนอาหารริมชนนะคะอาหารอร่อย ราคาเป็นกันเองด้วยนะคะ
อ๋อดูก่อนดูก่อน
น้องศิรัตน์นะคะขนมปังสังขยาอร่อยมากค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวบรรยากาศงาน
มาฟังบทเพลงของท่านหญิงพันธิวานะคะ ซึ่งยังมีความไพเราะอยู่นะคะจากท่านผู้มีเกียรติค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งไหนได้มั่ง นั่งไหนดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย ฮะ มากันเนาะมันอยู่ใกล้อ่ะอยู่ใกล้บ้าน